ท่านเปา เป็นจั่งใดล่ะผลการประชุม GBC ท่านเปา
ก็ได้ผลว่าทุกฝ่ายสิหยุดยิงกันแบบสันติ แล้วสิมีกรรมการมาเบิ่งพุ้นเด้เดี๋ยวนี้
แล้วเรื่องผู้ว่าอุบลเด้ท่านเปา คือยังว่าเพิ่นบ่เบิกงบมาซอยพี่น้อง มันเป็นแนวใดคะน้อย คือมีแต่คนนำเว้า
โอ้ย ตั้งแต่งานแห่เทียนมาช้า หมู่เขาถ่าเป็นชั่วโมง รอบนี้ก็ต้องหนักแน่จักหน่อย เขามีงบให้พี่น้องในตอนสงคราม แต่บ่เอามาเฮ็ด
แต่เพิ่นคือว่าเพิ่นเอางบทางอื่นเด้อครับท่านเปา มาซอยเหลือพี่น้อง โรงครัวก็มีโรงครัวพระราชทาน ก็เลยบ่ได้เฮ็ดแนวกิน บ่ต้องเสียเงินหลายครับท่านเปา
ก็จั่งว่านี่ล่ะ บัดยามนี่คือจั่งย้ายลาวไว ย้ายคักเร็วคักเร็วแน่ บัดตอนมีสงครามก็ตัดสินใจช้า แต่บัดตอนพ่อใหญ่นี่เฮ็ดผิด บัดตัดสินใจย้ายเขาเร็วขนาด
เพิ่นบ่ถืกกันดอกครับ พรรคสองพรรค
กูบ่เคยเห็นดอกเว้ย เรื่องใดควรเร็วก็บ่เร็ว เรื่องใดควรช้าก็บ่ช้า
เขาว่าการเมืองนี่บ่มีมิตรแท้ บ่มีกระแตถาวร
ศัตรูถาวรซั่นดอก กระแตมาแต่ไสเอามาลาบ กูได้ข่าวว่าอีอันหนึ่งหมออีหยังจักอย่างนี่ ทำนายว่าสิเกิดสงครามอีก 2 มื้อข้างหน้า แฮงกว่าเก่า
แต่มันก็บ่มีสงครามเด้ล่ะครับ
ก็จักผู้ใดไปเชื่อมันได้เด้อ ตั้งแต่ก็ว่าสึนามิสิเกิด แผ่นดินสิไหว น้ำสิท่วม
แต่มันก็มีแผ่นดินไหว น้ำท่วมเด้ล่ะท่านเปา
มันเว้าคำแบบนี้ซุปีเด้ล่ะท่านกงสุล เว้ายายไปคือจั่งเข้าประดับดินนี่เว้ย
เว้ยท่านเปา ถ้าสิไปเบิ่งหมอเบิ่งหมอนี่ มาบอกอาตมา อาตมาสิเบิ่งให้ แม่นปานตาเห็น
เอาลองเบิ่งดวงประเทศไทยดู มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ ดวงประเทศไทยขณะนี้เป็นยังไง
ก็ให้ระวังเรื่องอุทกภัย บ่ว่าจะเป็นน้ำท่วม แผ่นดินไหว ภัยแล้งสิมาแฮงเด้อท่านเปา ยามเดินทางก็ต้องระมัดระวัง
โอ้ย มันก็บ่ต่างจากอีเข้าไปดอก หลวงพ่อเว้ามาทั้งเบิดนั่นน่ะ มันก็เว้าซะไปคือเจ้าจังซี่ล่ะเดี๋ยวนี้ ข่อยก็เบิ่งได้เดี๋ยวนี้ ระวังตอนนี้อาจจะมีช่วงลมหัวกุด แล้วยามฝนจะออกไปข้างนอก มันสิเปียก ยามฮ้อนอย่าใส่เสื้อหนา
เอาท่านเปาคือส่งแม่นเด้อครับ แบบถ้าออกไปข้างนอกฝนตกสิเปียกเด้อครับ
ยามหิวข้าวอย่าไปอด มันสิเป็นโรคกระเพาะ กินหวานหลายเป็นเบาหวาน กินเค็มเป็นโรคไต
เอ้า ท่านเปาคือเบิ่งแม่นแท้ครับบาดทีนี้
อาตมาว่าแม่นอาตมาเบิ่งคิ้ว เฮ้ย ท่านเปาคือเบิ่งคิ้ว เบิ่งให้อาตมาเนี่ยบาดนี้ท่านเปา
เอา อยู่ซื่อกูก็เป็นผู้ทรงศีล เป็นผู้อิทธิฤทธิ์บาดนี้ หลวงพ่ออย่าปิดไฟหยัง มันสิเกิดอุบัติเหตุ
มันแม่นที่ท่านเปา มื้อวานอาตมาปิดไฟศาลา ย่างตกคันไดหัวเขาเล่นเบิด
เอา อยู่ซื่อๆกูก็กลายเป็นคนผู้ทรงอิทธิฤทธิ์บาด
ไอ้ท่านเปาเบิ่งคิ้ว เบิ่งดวงประเทศไทยเนี่ยท่านเปา
โอ้ย ดวงประเทศไทย นักการเมืองสิโกงกิน เศรษฐกิจสิบ่ดี สิมีปัญหาต่อประเทศเพื่อนบ้าน ประชาชนสิเบิดศรัทธา สิมีการเลือกตั้งใหม่ สิเลือกนายกผู้ใหม่ พี่น้องสิออกมาเลือกตั้งหลาย เลือกตั้งแล้ว รัฐมนตรีก็มีแต่หน้าเก่าๆ ถ้ามันบ่ถืกเอาตีนมาเหยียบหน้ากูโลด